ครับกับสวัสดีนะครับ ประชาชนคนไทยและชาวพุทธนะครับรวมทั้งต่าง ศาสนาต่างๆนะครับ เราองค์กรปกป้องศาสนาพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับ ในวันนี้เราจะมาประณามนะครับกลุ่มก่อการร้าย BRN ที่กระทำการ เหี้ยมโหดต่อประชาชนคนไทยผู้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เด็กคนแก่คนชราคนพิการพระภิกษุสงฆ์นะครับ แม้กระทั่งก็ครูสอนศาสนาเดียวกันนะครับ ก็ยังกระทำการอันเหี้ยมโหด ให้ถึงแก่ความตาย ในทัศนคติของพวกเขาในความคิดของพวกเขาไม่มี ธรรมในหัวใจไม่มีความดีในหัวใจนะครับ มีอย่างเดียวคือ ความโหดร้ายเยี่ยงสัตว์เดรัจฉาน และอย่างนี้นะครับ ตัวเองอ้างว่าเป็น โจร BRN เพื่อจะขอแบ่งแยกดินแดนโดยอ้างว่าประเทศไทย สามจังหวัดภาคใต้นี้เป็นของเขา เราไปอ่านประวัตินะครับ ลังกาสุกะสร้างมาเป็นพันๆปีแล้วเป็นที่อยู่ของคนไทยเดิม ในเมื่อพวกคุณเข้ามาอยู่แล้วให้อาศัยเข้ามาอยู่ ประเทศไทยมีเมตตากรุณานะครับให้เข้ามาอยู่ทำมาหากิน แล้วก็มาขยายเผ่าพันธุ์ เมื่อขยายเผ่าพันธุ์แล้วยังไม่พอใจ ยังคิดจะยึดแผ่นดินที่ตัวเอง ได้เคยอาศัยร่มโพร่มไทรนะครับ จะเอาเป็นแผ่นดินของตัวเองแล้วก็ฆ่าคนใน พื้นที่เดิมเขา ทำให้เกิด การสูญเสียแล้วก็ชีวิตทรัพย์สิน ต้องหลายปีมาแล้วครับ สิ่งเหล่านี้ มันจะอยู่ใน จิตใจของคนชั่วเท่านั้น ผมถามอย่างหนึ่งว่า โจร BRN นี่นับถือศาสนาอะไรครับ ทุกคนจะตอบเหมือนกันว่าอิสลามใช่ไหมครับเพราะในคัมภีร์กุรอานเนี่ย ผมไม่ทราบว่า เขาเขียนมาเพื่ออะไรสอนคนให้เป็นคนดีหรือคนเลว ลองไปอ่านดูนะครับหลายๆท่านที่ออกมาแล้วเนี่ย ได้เอาคัมภีร์กุรอาน ที่เราแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยออกมาให้ ได้ทราบกันในข้อความจะเห็นว่ามีการฆ่าตัดคอตัดแขนตัดขาผู้ไม่ศรัทธาพระเจ้านะครับ คำว่าพระเจ้าก็ต้อง หมายถึงคุณงามความดีครับไม่ใช่ความชั่ว ถ้าเป็นความชั่วแล้วเราจะเรียกไม่ได้ว่าเป็นพระเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ทำอยู่ในปัจจุบันและกำลังทำอยู่นี้แล้วก็จะทำต่อไปนี้ เราขอประณามในความชั่วที่ท่านทำนะครับ อย่างในภาพนี้ครับ ในหมู่บ้านคนไทยพุทธนะครับ ในเวลากลางคืน คนก็ต้องนอนหลับพักผ่อนใช้เวลาช่วงที่ว่าคน อาศัยเวลาพักผ่อนนอนหลับกลางคืนไปกราดยิงในหมู่บ้านคนไทยพุทธ มีการเสียชีวิตและตายและบาดเจ็บกันเกิดขึ้น อย่างนี้แหละครับศาสนาแห่ง เป็นศาสนาที่ดี มันใช่ไหมครับเนี่ยแบบเนี้ย แม้กระทั่งคนพิการก็ยังฆ่าได้พระสงฆ์ก็ยังฆ่าได้นะครับ อันนี้ อันตรายมากนะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้ไม่สมควรที่อยู่ในแผ่นดินนี้นะครับเราควรจะมาต่อต้านนะครับเราขจัดออกให้สิ้นจากแผ่นดินไทยไป โดยเร็วที่สุด รัฐบาล ต้องออกมาตรการที่เข้มงวดนะครับ โดยไม่เห็นแก่ คนพวกนี้หรือว่าศาสนาที่ทำให้เกิดความรุนแรง เราต้องทำเพื่อประโยชน์ของชาติบ้านเมืองคนส่วนใหญ่และก็คนที่มี ศีลธรรมมีความดี อย่าเอาคนชั่ว ให้มา ทำให้คนในพื้นที่ ต้องเกิดความระส่ำระสายนะครับแล้วก็ เกิดความหวาดกลัว ในเขตสามจังหวัดภาคใต้เนี่ย เรามีนักการเมือง ที่เป็นผู้แทนราษฎรนะครับอยู่ในรัฐสภา จำนวนหลายคน แต่ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชาติบ้านเมืองได้เลยหลายปีมาแล้วนะครับ ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ทั้งที่ประเทศไทยเนี่ยมีพรบให้กับศาสนาอิสลาม 3-4 ฉบับที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นพรบฮัจญ์ พรบศาสนาอิสลามแล้วก็พรบเกี่ยวกับฮาลาลนะครับ แล้วยังมีพรบเกี่ยวกับธนาคารอิสลามอีก ทุกอย่างนี่ครับเราให้ประโยชน์กับพวกเขามากเกินกว่าที่เขาควรจะได้ไม่มีประเทศไหนๆที่จะให้ถึงขนาดนี้ นี่คือความเมตตากรุณาแต่ความเมตตากรุณาของคนไทยชาวพุทธไม่ได้ก่อให้เกิด ความมีจิตใจเมตตาของคนพวกนี้ พวกนี้เปรียบเสมือนสัตว์เดรัจฉานนะครับ ที่อาศัยในคราบของมนุษย์ นะครับอยู่เพื่อจะทำตามอุดมการณ์ชั่วๆของตัวเองเพราะฉะนั้นคนไทยและ ทุกๆคนในชาติไม่ว่าจะเป็นข้าราชการนักการเมือง หรือว่าผู้ที่มีอำนาจต่างๆนะครับ ขอให้จัดการขั้นเด็ดขาด